ในเรื่องของฟอนต์นะคะ อาจารย์จะพาพวกเราทำฟอนต์ในรูปแบบสีต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้ตัวอย่างว่าอาจารย์อยากทำให้มันเป็นสีทองใช่ไหม หรืออยากทำให้ตัวหนังสือมันแบบเลื่อนไปมาได้แบบนี้นะคะ มีวิธีการดังนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอสร้างไฟล์ใหม่นะ ขนาด A4 อาจารย์ขอเอาแนวขวางนะคะ ทีนี้ เราก็พิมพ์ข้อความอันดับแรกนะ พิมพ์ text ตัว T ตัวนี้นะคะ นักศึกษาจิ้มแล้วก็มาวางนะคะ นี่เราก็พิมพ์มันจะขึ้นข้อความสมมุติมาให้เราใช่ไหม เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์ข้อความใหม่ของเรานะคะ อาจารย์ขอ Happy New Year เขียนไหมพิมพ์เสร็จเปลี่ยนเมาส์เป็นลูกศรสีดำแล้วขยายมันได้นะคะ ขยายเสร็จอยากเปลี่ยนฟอนต์ก็มาติ๊กตัว Character ตัวนี้นะคะ จิ้มหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นตัวนี้นะคะ เป็นฟอนต์ที่มันตั้งค่าให้เรา เราสามารถเอาเมาส์วาง cursor วางแล้วกดลูกศรลงนะคะ ที่แป้นพิมพ์ของเราอะแล้วเราก็เลือกดู นะ เดี๋ยวขอขยายขอเลื่อนลูกศรมาไว้ตรงนี้อ่ะ อาจารย์จิ้มใหม่นะ อาจารย์มาวางตรงนี้แล้วอาจารย์เอามือกดที่คีย์บอร์ดนะคะ เลื่อนหาฟอนต์ที่เราต้องการเรื่อยๆ ถ้าเรามีฟอนต์ที่เครื่องเราอยู่แล้ว เราก็สามารถเลือกได้เยอะนะคะ สมมติอาจารย์ชอบฟอนต์นี้นะ ชอบฟอนต์นี้ เราก็สามารถย่อขยายฟอนต์ได้นะคะ เราสามารถจิ้มเปลี่ยนสีฟอนต์ได้ อันนี้เข้าใจอยู่เนาะ หรือตัวเนี้ย ในวงกลมตัวเนี้ยข้างบนเนี่ย ก็จะมีแบบให้เราดึงสีที่เราชอบ สีที่เราชอบสีแบบไหนนะคะ เปลี่ยนสีได้ แต่นี้มันเปลี่ยนสีไปทั้งก้อนนะ เนี่ย เปลี่ยนสีไปทั้งก้อน แล้วถ้าเราอยาก copy ฟอนต์อีกอันหนึ่งอาจารย์กด alternate ค้างแล้วดึง ก็จะมีฟอนต์หลายๆอัน หลายๆแบบให้เราเลือก นะคะ ทีนี้อาจารย์ไม่ชอบฟอนต์สีนี้ อาจารย์จะทำยังไงนะคะ อาจารย์อยากได้ฟอนต์สีทอง เราก็ไปหาภาพนะ เราพิมพ์คำว่า gold color หรือว่าสีทองนะ เราก็ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อาจารย์คลิกภาพนี้นะ สมมติ คลิกขวา copy image อาจารย์ขอภาพมาวางใน Illustrator นะคะ ขอขยายขนาดของภาพให้มันใหญ่พอกับข้อความของเรา เดี๋ยวตัวนี้อาจารย์ขอเลื่อนมันลงมา เราจะมาโฟกัส 2 ชิ้นงานนี้นะ สมมติสีดำ เราจะเอานะคะ ข้อความของเราเนี่ยวางทับภาพ วางทับภาพสีทองตัวนี้นะ อาจารย์ขอคลิกขวาที่ข้อความของเรา Arrange Bring to Front นะคะ คือทำให้ข้อความวางทับฟอนต์ ใช่ ทำให้ข้อความวางทับภาพนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบตะกี้ อันนี้ภาพไปทับข้อความมันไม่ได้นะคะ ต้องเอาข้อความวางทับภาพ เสร็จแล้วเลือกทั้งสองชิ้นงานนี้ เอาเมาส์ครอบทั้งสองชิ้นงานนี้ ก็คือทั้งภาพสีทอง แล้วก็ฟอนต์ของเราที่เราสร้าง Happy New Year แล้วไป Object Clipping Mask กด Make นะคะ เนี่ย ตึ้ง เราจะได้ข้อความตัวนี้มาแล้วนะ เห็นไหมนี่ ทีนี้ข้อเสียของมันก็คือมันจะแยกชิ้นงานไม่ได้นะ มันจะไปแบบเป็นทั้งก้อนแบบนี้นะคะ ทีนี้สมมติอาจารย์อยากได้ background ฟอนต์สี rainbow บ้าง เราก็ rainbow copy rainbow มา copy ภาพนะคะ แล้วก็มาวางอีกครั้งนะ ขอย่อ rainbow ก่อน ตอนนี้มันวางทับอยู่ใช่ไหม ภาพวางทับข้อความ เราต้องทำยังไงคะ เอาภาพไปไว้หลังข้อความ แล้วเลือกทั้งสองชิ้นงานนี้ เราไป Object Clipping Mask กด Make นะคะ หรือกด Ctrl 7 ก็ได้นะคะ ก็จะได้ข้อความเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นข้อความตามสีที่เราเขาเรียกว่าที่เราคัดมาจาก background เราขอเพื่อให้เห็นความชัดเจนนะคะอาจารย์ขอเอา background สีดำมาวางไว้ข้างหลังข้อความของเรา เห็นไหม เราจะดูข้อความของเราดูชัดเจนมากขึ้น อันนี้แบบง่ายๆนะ แบบง่ายๆ
ต่อมาการสร้างฟอนต์อีกแบบนะคะ อาจารย์ขอพิมพ์ข้อความแป๊บหนึ่ง สมมติเราพิมพ์ข้อความนะคะ โดยการเลือก text แล้วก็พิมพ์นะ เราก็สามารถเปลี่ยน character ตัวนี้ เราก็สามารถเลือกฟอนต์นะคะ โดยการเอาเมาส์วางแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะมีฟอนต์หนึ่งที่อาจารย์ไปโหลดมานะคะ ชื่อ webfont.com เนี่ยนะคะ แล้วมันชื่อว่า FC Candy ตัวนี้ FC Candy พอโหลดมาปุ๊บนะ มันจะสามารถสร้างสีฟอนต์ให้เองได้นะคะเนี่ยตัวเนี้ย FC Candy มันมีหลายแบบมาก เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้ อาจารย์เลือกฟอนต์ FC Candy ที่อาจารย์โหลดมาใช่ไหม เห็นไหมมันจะเป็นสีแบบสายรุ้งพาสเทลให้เราเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็มาเลือกคำว่า create outline ปึ้ง create outline แล้วก็ตอนนี้มันยังเป็นกรุ๊ปเดียวกันอยู่ แล้วก็สามารถคลิกขวา ungroup ก็คือมันสามารถแยกเป็นชิ้นๆได้ เห็นไหม แยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็พอเป็นชิ้นๆมันก็แปลความหมายว่ามันคือเวกเตอร์ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีทีละชิ้น แล้วก็ดัดทรงได้ อย่างตัว H ตัวนี้ ถ้าอาจารย์อยากดัดทรงนะ อาจารย์มาเลือกลูกศรสีขาวตัวเนี้ย มันจะมีจุด angle จุด angle ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะดัดทรงมันได้ เห็นไหม ดัดทรงมันได้ หรือเราจะเอาดินสอนะคะ มาเกลามันได้ เห็นไหม มันก็จะเป็นฟอนต์ เป็นเหมือนเป็นภาพอะที่เราสามารถดัดได้นะคะ ดัดได้ ต่อมานะคะ อาจารย์จะทำเทคนิคเขาเรียกว่าการไล่สีแบบทำเองนะคะ เราจะไม่ใช้ภาพแล้วมาวางทับและ วิธีการก็คือเราได้ข้อความที่เราพิมพ์ แต่เราต้องเปลี่ยนข้อความเนี้ยให้เป็นเวกเตอร์ โดยการคลิกขวาแล้วก็ create outline นะคะ มันจะมองอันนี้ว่าเป็นเวกเตอร์ พอเป็นเวกเตอร์เสร็จ เรามาเลือกตัว ตอนนี้เป็นสีดำใช่ไหม เรามาเลือกตัวสีตัวเนี้ย มันจะขึ้นคำว่า gradient ที่มันเหมือนไล่สีขาวไปดำตัวนี้นะคะ จิ้มหนึ่งครั้ง มันจะเกิด gradient ขึ้นมาเป็นขาวดำ แล้วจะเกิดเมนู gradient ด้านขวานี้ขึ้นมานะคะ ซึ่ง gradient มันจะมีหลายประเภท ลองเลือกดู gradient แบบเขาเรียกว่าวงกลมรัศมี แบบไล่สี แบบโทน เรียกว่าหลายๆสี เห็นไหม เป็นสีเหลือง สีแดง ไล่มาหาสีแดงนะคะ สมมติอาจารย์เลือกตัวที่2 orange yellow คือมันจะมีหลายปุ่มให้เรา ทีนี้อาจารย์ก็นะคะ จะไปจิ้มไล่สีโดยการไปดูดสีจากสีของ เรียกว่าสีทองของเรา อาจารย์จะเลือกภาพสีทอง Copy มาหนึ่งครั้ง แล้วก็เอามาวางนะคะ อาจารย์จะดูดสีนั่นเองนะ ตอนนี้เป็นสีแดงตรงนี้ใช่ไหม อาจารย์จิ้มหนึ่งครั้ง แล้วมาจิ้มหลอดดูดสี แล้วจะมาดูดตัวประมาณสีเข้ม ตัวนี้อาจารย์ก็มาจิ้มหลอดดูดสี ไล่รัศมีมัน สีส้มตัวนี้ล่ะ ก็จิ้มหลอดดูดสี ส่วนสีตรงนี้ก็ไล่เลเวลไปเรื่อยๆนะคะ คือเราก็มาไล่ระดับความเข้มของสีของเราไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ตอนนี้มี 5 จุดใช่ไหม เราสามารถเพิ่มจุดได้โดยการเอาเมาส์มาวาง แล้วจนกว่ามันจะขึ้นเครื่องหมายบวกแบบนี้เล็กๆ แล้วเราก็จิ้ม1ครั้งนะคะ มันก็จะเป็นสีที่เราเพิ่มเข้ามาได้นะคะ เนี่ย เป็นสีที่เราเพิ่มเข้ามาได้ โดยการ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้ แล้วเราก็สามารถเลือกสี สมมติอาจารย์เอาสีขาวมาอยู่ตรงกลางปึ้งนะคะ สังเกตว่ามันจะมีความสว่างกลางๆนิดนึงนะ เห็นไหม อันนี้ก็คือจะยากขึ้นมานิดนึง ก็คือมาไล่สีโดยใช้ gradient นะ สรุปในเรื่องของการทำฟอนต์แบบสีเนี่ย มันจะมี2แบบ แบบแรกก็คือเอาภาพมาวางแล้วก็ Clipping Mask มันอะนะคะ เอาภาพมาวางแล้วเอาข้อความมาวางทับ แล้วคลิกขวากด Clipping Mask ส่วนแบบที่2ก็คือเราไปเลือกฟอนต์ เว็บฟอนต์อย่างเงี้ย แล้วฟอนต์เขาทำให้เรา ส่วนแบบที่3ก็คือเรามาสร้าง gradient ของเราเอง gradient ก็คือรูปถังสีของเรา ถังสีตัวเนี้ย ตอนแรกเป็นสีดำเรามาเลือกจิ้มที่ถังสีที่เป็น gradient แล้วเรามาเลือกประเภทของ gradient เรามาจิ้มจุดนะ ดูดสีเอานะคะ ว่าเราอยากได้สีแบบไหน เราก็มาดูดเอา แต่ก่อนทำ gradient น่ะ ภาพของเราตัวเนี้ย ข้อความเราต้องทำเป็นเวกเตอร์ก่อน โดยการคลิกขวาแล้ว create outline ให้เป็นเวกเตอร์ แล้วเราค่อยมาเลือก gradient นะ แล้วเราก็มาเลือกสี gradient ไล่เลเวลความเข้มของมันเอานะคะ ต่อมาในเรื่องของข้อความอันสุดท้าย การทำข้อความโค้งนะ สมมุติเราจะทำข้อความโค้งอ่ะ อันดับแรกเราต้องเลือกสีให้ข้อความก่อน แล้วเราค่อยไปทำโค้งนะ สมมติอาจารย์เลือกสีเขียวตัวนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วอาจารย์อยากทำโค้ง อาจารย์มาจิ้มตัวเนี้ย จิ้มหนึ่งครั้งปึ้ง มันจะเกิดเขาเรียกว่า wrap นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าฟอนต์ในลักษณะโค้งตามที่เราชอบ โค้งตามที่เราชอบนะคะ เอาโอเคแล้วเราค่อยกดโอเค คือทำให้เสร็จก่อน ทำสีให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปดัดโค้ง มันจะง่ายกว่านะคะ ดัดโค้งมีประโยชน์ยังไง ก็ สามารถอย่างเงี้ย พอเป็นโค้งใช่ไหม แล้วเรามาจิ้มลูกศรสีขาวตัวเนี้ย แล้วจิ้มที่จุดของขอบของตัว กรอบของมัน แล้วก็สามารถดึงขยายของมันได้นะคะ สามารถจัดตามรูปแบบที่เราต้องการได้ ในเรื่องของฟอนต์ก็มีหลายแบบนะคะ ลองไปแต่งดูนะคะ